สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โบจะพาทุกคนเข้าครัวไปทำตำถั่วฝักยาวหมูยอกันนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรอะมื้อเย็น นึกแล้วนึกอีกเป็นปัญหาโลกแตกเลยใช่ไหมคะของทุกคน โบก็เป็นค่ะ ก็เลยอะ นึกเมนูนี้ออกก็เลยจัดไปเลยค่ะ ก็เลยเข้าครัวไปหาผักหาหมูยอหาอะไร ก็เนี่ยค่ะได้ตามรูปมาเลยค่ะ โบอะชอบกินอ๋อเขาเรียกว่าอะไรผักสลัดมากๆ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกินผัก แต่หลังจากที่แบบ เออโตขึ้นเนาะอยู่ๆก็กินผักเป็นเฉยเลย ทีนี้ก็เลยอ่ะโอเค กลายเป็นคนติดผักไปซะงั้นน่ะ ก็เลยทำเมนูผักละกัน โบชอบกินผักสลัดมาก คือกินเล่นก็ได้อะตอนเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ โบก็จัดเลยจ้า เอาผักสลัดมาห่อกับส้มตำ โรยด้วยหอมเจียวอร่อยอร่อยอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทานเล่นมัมมัมไปเลย <laughs> ค่ะเนี่ยก็อยากจะบอกว่า หอมเจียวเนี่ยกินได้กับทุกเมนูจริงๆนะคะ ยิ่งกินคู่กับส้มตำอ่ะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆ มันตัดเค็มตัดเปรี้ยวได้ค่ะ หอมเจียวยิ่งกินยิ่งมันด้วยค่ะ นี่กินเล่นโชว์ไปเลย <laughs> นี่นี่นี่งำงำงำกินไม่หยุดอ่ะพอมันอร่อย อันเนี้ยทุกคนรู้ไหมว่าโบกินคนเดียวเลยอ่ะ คือแบบ เออ ทุกคนก็ไม่มากินกับโบอ่ะ คือบ้านโบไม่ค่อยกินส้มตำกันอยู่แล้วใช่ไหม ก็มีแต่โบเนี่ยแหละที่ชอบกินส้มตำก็จัดจ้า ฉันก็จัดไปเลย งำงำงำทุกคนนัดทายกันสิว่า ว่าเรากินหมดไหม สรุปหมดจ้า ไอ้ที่เห็นตรงหน้าเนี่ยคือหมดมาก หมดแบบหมดเลย อร่อยทำเองกินเอง ไม่ต้องเสียเงิน นี่กินกับสไปร์ของโปรดนะคะ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ